สวัสดีครับแอดมินขอกราบสวัสดีพี่น้อง ทุกทุกท่านครับผม อ่ามื้อนี้นะครับแอดมินครับสิพาไปส่องครับ เลข อ่าเด็ดนะครับเลขจอมปลวกหลักกิโลนะครับเนาะ อ่าก็ มีเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้แอดก็สิพาไปนะครับพาพี่น้องนะครับ อ่าที่ชื่นชอบนะครับในการ เสี่ยงโชคนะครับอ่า เสี่ยงดวงนะครับผม เลข จอมปลวกหลักกิโลนะครับเนาะ อ่าเป็นการจุดธูปนะครับจุดธูปแล้วก็ เสี่ยงโชคนะครับเนาะ แอดก็สิพาไปเบิ่ง บรรยากาศนะครับเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งนะครับเลขการธูปนะครับที่ ได้เสี่ยงนะครับเนาะเพิ่นเสี่ยงไปนะครับเนาะ ก็มาเบิ่งเลยครับว่ามันมีมีอันใดแน่นะครับก็ให้พี่น้องเฮานะครับเด้อได้เบิ่งกันเอาเองนะครับเนาะว่า อ่า สิเห็นเป็นตัวใดเนาะครับเนาะสำหรับแอดมินนี่ก็ ก็เป็นแค่ผู้นำเสนอให้พี่น้องเฮาเนาะครับได้ไปเป็นแนวทางครับผมเนาะ ก็เบิ่งกันเอาเนาะครับเนาะตาดีตาอ่าตาดีก็ได้นะครับเนาะ อ่าดวงดีก็ได้ครับโชคดีก็ได้โชคนะครับ อ่าวันที่หนึ่งนะครับธันวาคมหกสามนะครับผมอ่า ก็สินำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับ เอาไปลองเบิ่งครับอ่าเทื่อมัน ใกล้เคียงนะครับกับเลขในใจของพี่น้องนะครับเนาะ อ่า ก็มาเบิ่งกันเลยครับ นั่นแหละครับก็ตามที่แอดเอาขึ้นหน้าคลิปให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เอารูปขึ้นให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีครับผมในวันที่หนึ่ง ธันวานะครับหกสามนะครับผม สวัสดีครับ